เปลี่ยนเป้าแมนยูเล็งใช้ค่าตัวเอ็มบูโม่ไปคว้าราฟาเอลเรเอาแทน พร้อมขึ้นแท่นเต็งหนึ่งดึงกองหน้าฟรีเอเจนต์และหวังดีลกองกลางคุณภาพราคา ยี่สิบห้า ล้านจากดอร์ทมุนด์เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง ไปไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของกองหน้าที่เมื่อคืนครับมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวโดมินิกคาลเวิร์ตเลวินกองหน้าจากเอเวอร์ตันหลังจากเจ้าตัวครับออกแถลงการยืนยันการอำลาสโมสรเมื่อสิ้นสุดสัญญาลงในวันพรุ่งนี้ครับ โดยที่คาลเวิร์ตเลวินเนี่ยจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหลังอยู่กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินมากว่า เก้า ปี ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายูไนเต็ดครับเคยแสดงความสนใจในตัวเขาทั้งยังจับตามองมาโดยตลอดตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้ว และตอนนี้กำลังกลับมาเดินเกมอีกครั้งหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเกมรุกของทีมครับมีปัญหาอย่างหนักสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับรายงานว่ายูไนเต็ดเนี่ยยังคงมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ที่เป็นกองหน้าธรรมชาติมายืนค้ำเกมรุก โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับช้างวิกตอร์โยเคเลสและก็พยายามจีบเลียมดีแลบแต่ว่าสุดท้ายครับรายหลังเนี่ยก็เลือกที่จะไปอยู่กับเชลซีแทน โดยที่ล่าสุดครับข้อมูลจากบริษัทการต่อรองถูกกฎหมายในอังกฤษบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นแท่นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวคาเวิร์ตเลวินด้วยอัตรา ห้าต่อหนึ่ง ครับตามมาด้วยนิวคาสเซิลอยู่ที่ หกต่อหนึ่ง และก็ลีดยูไนเต็ดที่ เก้าต่อหนึ่ง ครับแต่ก็ยังคงต้องรอดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าข่าวในตอนนี้เองก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นและทุกคนคิดว่าจะได้มาแบบฟรีๆจะโอเคไหมลองคอมเมนต์ไว้เลยครับ ทีนี้มาต่อกันที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับโดยที่ล่าสุดตามรายงานจากคริสเตียนฟ็อกครับผู้สื่อข่าวสายเยอรมันรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเฟลิกซ์เอ็นเมชามิดฟิลด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ซึ่งจากรายงานของฟล็อกเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือในเยอรมันครับระบุว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของเอ็นเมชาซึ่งถูกเปรียบเทียบว่าเขาเนี่ยเล่นสไตล์คล้ายกับโรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เอ็นเมชามีค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับและคาดว่าค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ว่าทางดอร์ทมุนด์ครับยืนยันชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ต้องการขายเขาออกไปในเวลานี้ไม่ว่าจะกรณีใดๆครับ เนื่องจากว่าทีมเองเนี่ยก็ต้องการกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหลังจากผลงานไม่สม่ำเสมอเมื่อซีซั่นก่อน ดาวเตะทีมชาติเยอรมันรายนี้ครับเป็นตัวหลักของดอร์ทมุนด์และยังมีประสบการณ์ในอังกฤษด้วยเนื่องจากว่าเขาเคยอยู่อะคาเดมี่ของซิตี้ครับเลยสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้คล่อง แต่ยังไงก็ตามการที่ดอร์ทมุนด์ครับไม่อยากปล่อยอาจจะทำให้ยูไนเต็ดนั้นจะต้องยื่นข้อเสนอที่หนักแน่นสักหน่อยครับเพื่อโน้มน้าวใจของสโมสรและตอนนี้เองก็ยังไม่แน่ชัดว่าตัวของเอ็นเมชาเนี่ยสนใจย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษหรือเปล่า พร้อมทั้งนอกจากนี้ครับทางฝั่งของยูไนเต็ดก็ยังมีประเด็นเรื่องของอนาคตของคอบบี้เมนูครับที่ยังคงไม่ค่อยจะแน่นอนนักหลังจากฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสลงสนามน้อยและก็ยังไม่ชัวร์ครับว่าเขาเนี่ยจะมีบทบาทในตำแหน่งไหนในระบบการเล่นของรูเบนอโมริม แต่ว่าตามรายงานของกิฟมีสปอร์ตก่อนหน้านี้ครับระบุว่าโมริมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเมนูไปในทิศทางที่บวกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและมั่นใจว่าเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีครับจะสามารถคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งและคาดกันว่าจะมีการเซ็นสัญญาใหม่เกิดขึ้นในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ครับ และตามรายงานจากเดลิเมลบอกว่าตอนนี้เนี่ยคาเซมิโร่ครับตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแล้วว่าจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่หลังจากที่กุนซือทีมชาติบราซิลอย่างคาร์โลอันเชลอตติครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับโอกาสไปฟุตบอลโลกในปีหน้า หลังจากการค้าแข่งกับยูไนเต็ดมา สาม ฤดูกาลครับลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกมคาเซมิโร่ครับกำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาแม้จะมีออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปีถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ยังไงก็ตามครับตั้งแต่การย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยก็มีทั้งช่วงที่ดีและก็ช่วงที่แย่สลับกันไปแม้ว่าจะสามารถเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมและพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลแรกแต่ฤดูกาลที่สองของเขาครับก็มีหลายจังหวะที่ผิดพลาดจนถูกวิจารณ์อย่างหนักหลายฝ่ายมองว่าเขาเนี่ยเริ่มจะโรยลาแล้ว คาเซมิโร่ครับยังคงเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีมยูไนเต็ดณตอนนี้ทำให้ตกอยู่ภายใต้ความกดดันและเป็นหนึ่งในนักเตะครับที่เกือบทุกตลาดมีข่าวว่าทีมพร้อมจะปล่อยตัวออกจากทีมอยู่เสมอ และในตอนนี้เองครับในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ทางสโมสรเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องตัดสินใจครับว่าเขาจะยังอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของสโมสรต่อหรือเปล่า ขณะเดียวกันทางฝั่งของคาเซมิโร่ครับก็ยังต้องตัดสินใจด้วยว่าเขาเนี่ยจะอยู่ต่อกับทีมไหมในฤดูกาลหน้าซึ่งจากรายงานระบุว่าล่าสุดครับบทสนทนาของอันเชลอตติที่ปัจจุบันเป็นกุนซือของทีมชาติบราซิลเนี่ยได้ช่วยให้เขาครับสามารถตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้น โดยที่รายงานบอกว่าคาเซมิโร่ครับเลือกที่จะอยู่ต่อกับแมนยูไนเต็ดอีกหนึ่งฤดูกาลเพราะต้องการรักษาโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แคนาดา และก็เม็กซิโกครับ ซึ่งเขาก็เชื่อว่าโอกาสครับในการติดทีมชาติของเขาจะมีมากกว่าหากยังคงลงเล่นต่อในพรีเมียร์ลีกแทนที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุซึ่งเป็นลีกที่ถูกมองว่าจะเป็นจุดหมายปลายทางหลักที่เจ้าตัวครับจะย้ายไปถ้าหากออกจากยูไนเต็ด อันเชลอตติครับเพิ่งจะเรียกคาเซมิโร่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหลังจากได้รับโอกาสให้มาคุมทีมชาติบราซิลครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณว่าแข้งวัย สามสิบสาม ปีเนี่ยก็ยังมีลุ้นอยู่ในการลุยศึกเวิลด์คัพครั้งที่สามในชีวิตของเขา การกลับมาติดทีมชาติของคาเซมิโร่ครับไม่ใช่เพียงแค่เพราะว่าเขาสนิทกับอันเชลอตติเท่านั้นแต่ยังมาจากฟอร์มที่ดีขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย โดยที่ก่อนหน้านี้ครับรูเบน อโมริมเคยเลือกที่จะไม่ใช้คาเซมิโร่ในช่วงแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมโดยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคาเซมิโร่เขาเก่งก็จริงครับแต่ว่ายังไม่เหมาะสมกับทีมเนื่องจากพลังงานและก็พละกำลังนั้นถดถอยลงไปเยอะ แต่ว่าเพียงไม่กี่เดือนหลังจากนั้นครับคาเซมิโร่ก็เริ่มกลับมาได้รับโอกาสและกลับมายืนเป็นตัวหลักของทีมได้อีกครั้งในช่วงปลายฤดูกาลครับ ทั้งยังได้รับคำชมจากตัวของอโมริมด้วยในหลายต่อหลายเกมครับที่ทำผลงานได้ดีขึ้นและคอยคุมจังหวะเกมและเก็บกวาดเกมรับของคู่แข่งช่วยบรูโน่ครับดันขึ้นสูงเพื่อเล่นในพื้นที่อันตรายได้มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งจากทั้งหมดนั้นก็เชื่อกันว่าอโมริมครับได้รายงานความประทับใจนี้ให้กับทางเซอร์จิมได้รับทราบ ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็เป็นเซอร์จิมอีกหนึ่งคนครับที่เคยวิจารณ์การเซ็นสัญญาราคาแพงของกองกลางวัย สามสิบ ปีบวกคนนี้ จากในยุคเดิมครับว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่คุ้มค่าและก็แพงจนเกินไป รวมถึงก่อนหน้านี้เองและก็ปัจจุบันครับก็มีข่าวว่าเซอร์จิมเนี่ยก็พร้อมจะหาทางปล่อยพี่เกษมออกจากทีมอยู่ในทุกตลาด ตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันครับ หนึ่งโดยปัญหาค่าเหนื่อยราคาที่สูงเกินไปของนักเตะ และก็เป็นคนที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรอยู่ด้วยนะตอนนี้ครับ ขณะที่ดีลขาเข้าอื่นๆเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนมากนัก อย่างล่าสุดครับก็มีรายงานใหม่เข้ามาในดีลของเอ็มบูโมที่ว่ากันว่าข้อเสนอที่สองถูกปัดทิ้งครับ และแมนยูเต็ดเนี่ยกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ซึ่งไอ้ครั้งที่สามเนี่ยทางสโมสรครับเชื่อว่าจะเด็ดขาดในการคว้าตัวไบรอันเอ็มบรูโมพร้อมทั้งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็แย้มถึงเงื่อนไขที่อาจจะเปลี่ยนจากข้อเสนอครั้งก่อน โดยตามรายงานบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดครับได้ใช้ดีลของมาเตอุสคุนยาที่ย้ายจากวูฟในราคา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เป็นบรรทัดฐานสำหรับการเจรจาครั้งนี้ครับโดยที่ข้อเสนอแรกของแมนยูเนี่ยคือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก สิบ ล้าน ซึ่งถูกปฏิเสธทันทีครับส่วนข้อเสนอครั้งที่สองที่เพิ่งจะถูกปัดไปมูลค่ารวมอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เช่นเดียวกันครับโดยที่เป็นเงินต้น ห้าสิบห้า ล้านบวกกับโบนัส เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่สามารถตกลงกันได้ครับแต่ทั้งสองสโมสรก็ยังเปิดโต๊ะเจรจากันต่อเนื่องโดยที่โรมาโน่เปิดเผยผ่าน YouTube ว่าแมนยูยังคงมั่นใจและมองโลกในแง่ดีครับว่าข้อเสนอรอบสามจะปิดดีลได้โดยที่โรมาโน่แย้มว่ามูลค่ารวมเนี่ยอาจจะยังเท่าเดิมที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ครับแต่จะเป็นการปรับโครงสร้างของดีลให้ถูกใจเบรนท์ฟอร์ดมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเงื่อนไขการจ่ายเงินครับอาจจะเป็นการผ่อนหรือว่าจ่ายในทันทีบางส่วนหรืออีกข้ออย่างเงื่อนไขโบนัสที่อาจจะเปิดง่ายขึ้นรวมถึงแผนการจ่ายเงินต่างๆที่เป็นงวดๆครับและโรมาโน่ได้บอกไว้ว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังทำงานกับรายละเอียดทั้งหมดของดีลอยู่ไม่ใช่แค่ตัวเลขค่าตัวครับแต่รวมไปถึงโครงสร้างการแบ่งงวดโบนัสและก็วิธีปลดล็อกเงื่อนไขต่างๆอย่างที่บอกไปข้างต้น โรมาโน่ยังย้ำอีกครับว่าจะหากเอ็มบรูโมจะย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดจริงเขาต้องการย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้น ขณะที่เรื่องราวของเอ็มบรูโมยังไม่ได้ข้อสรุปครับก็มีกระแสข่าวรองๆแว่วมาณตอนนี้บอกว่าถ้าหากแมนยูครับพลาดตัวเอ็มบรูโมในท้ายที่สุดแมนยูก็เตรียมเอาเงินก้อน หกสิบ ล้านปอนด์ก้อนนี้เนี่ยไปล่าตัวราฟาเอลเรอัลจาก เอ ซี มิลานแทนครับโดยเป็นรายงานจากคอกออฟไซด์ที่บอกว่ายูไนเต็ดครับเตรียมยื่นข้อเสนอเบื้องต้นที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเรอัลออกจากซานซิโร่ แม้สัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ครับจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าทาง เอ ซี มิลานเองเนี่ยก็พร้อมเปิดโต๊ะเจรจาครับหากได้ข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับ หกสิบแปดถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยที่เรอัลนั้นถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะในตำแหน่งปีกครับที่ดีที่สุดคนหนึ่งของฟุตบอลสมัยใหม่ณตอนนี้เขายิงไป สิบสอง ประตูครับและทำไป สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการจากฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งหากว่าทางฝั่งของแมนยูเนี่ยต้องการคว้าตัวเลเอาอย่างจริงจังครับ พวกเขาก็จะต้องเร่งเดินหน้าในดีลนี้ให้เร็วที่สุด เพราะมีทั้งอาร์เซนอล เชลซี และก็บาเยิร์นมิวนิกที่ก็ให้ความสนใจนักเตะคนนี้อยู่เช่นเดียวกัน และสำหรับข่าวนี้ครับก็เป็นข่าวที่แตกออกมาจากกระแสข่าวที่ถูกปัดข้อเสนอของเอ็มบรูโมทิ้ง ก็ยังคงต้องรอติดตามกันต่อครับว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนกับดีลตัวรุกอย่างเอ็มบรูโม แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับทุกดีลในวันนี้ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไว้ได้ และสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันครับ